วันนี้ครับ วันดีหน่อยวันดีคนดูหน่อยครับ
ดีครับ
เป็นไงมีความฝันอยากเป็นยูทูบเบอร์ ใช่ไหม
ใช่
แล้วตั้งใจจะทำช่องเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้นะ
แล้วคิดหรือยังว่า จะทำคอนเทนต์ประมาณไหน ฮะถามตอบ
ประมาณพวกเล่นเกมเนี่ยแหละ
เล่นเกม มีเกมแนะนำลงไหมเกมเล่นเกมอะไรบ้าง
Team Fortress 2
ฮะ
Team Fortress 2
Team Fortress
ใช่
2
2มันเป็นเกมคอมที่อะไรนะโหลดจาก
อ่า
Steam โดยตรง
อ๋อ แบบเราจะทำแบบเป็นสตรีมเมอร์ด้วยแล้วทำเป็น
ใช่
e-sport ด้วยหรือเปล่า
น่าจะทำมั้ง
ตกลงทำหรือไม่ทำ
ทำ
ทำเนาะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
อายุ10 ขวบ
10 ขวบ เรียนที่ไหนอ่ะ
พุทธิ
พุทธิโสพลอำเภอเมืองเชียงใหม่
ใช่
ได้ภาษาอะไรบ้างอะเรา
ภาษา
อ่า
ก็มีภาษาไทย
ภาษาไทย
จีน
จีน ไหนสวัสดี
อังกฤษ
สวัสดีภาษาจีนหน่อยดิ
ฮะ
สวัสดีภาษาจีนหน่อย นี่ฮาว
นี่ฮาว
อ่า ภาษาอังกฤษล่ะ
Hi
Hello
Hi กับ Hi กับ Hello
Hello แสดงว่าเก่งภาษาอังกฤษภาษาจีนไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ภาษาจีนไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ไม่รู้ว่าได้เกรด4ได้ไง
อ้าว อาจารย์ให้มั่ว
ไม่นะเพราะว่าชอบอะไรนะทำงานส่งครูบ่อยๆ
แสดงว่าเป็นคนชอบทำงาน อืม แล้วหลักๆคือชอบเรียนวิชาอะไร
คณิต
คณิต
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น4 4 41เป็น41เฮ้ย
อืม
41เป็น44 42เป็น48
เอาตัวเลข
เอาตัวเลขนะ
ง่ายๆหลักเดียวกับสองหลักก็ได้
จะบวกลบคูณก็ได้ให้ได้24
อ่า
โจทย์คือ24ทำอะไรก็ได้ให้ได้24โอเค
อ่า
เอาแล้วนะ มีตัวเลข5
อืม
จะบวก
กับ4 3 6 9 8
โอ้ยพวกคณิตคิดไอ้พวกคณิตสร้างสรรค์เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เลยอันนี้วิชานี้ก็มีอยู่นะ
อืม
ให้ได้ 24
อะไรนะขอใหม่ดิ
มีอะไรบ้างนะเอาใหม่5กับ 7 3 8จะบวกลบคูณหารก็ได้5ได้24
อืม
จะบวกลบคูณหารก็ได้ เอามาเนี่ยเอามาลบกันเลย ให้จะได้ครบทุกตัวนะ
เอาแล้วจะหลับแล้ว
อ๋อ
มาพร้อมยังจะได้บวกให้ทัน
ห้า ห้า
5 4 7 3 5
ห้าคูณเจ็ด
ใช้หมดดิ
ห้าคูณเจ็ด
ใช้หมดเอามาให้ใช้ให้หมดใช้หมดทุกตัวเลย อย่าให้มันเหลือสักตัว
เมื่อกี้ก็ลืมแนะนำตัวใช่ไหม วิว ชื่อเด็กชายปุณพวัฒน์ไทยรัตน์โรงเรียนพุทธิโสธน อายุ10 ขวบ ชอบคณิตศาสตร์ แต่ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เลขอะไรจะได้24ให้เวลานิดนึงเนาะ1 นาทีก่อนถึงบ้านเนาะ
พี่ไม่ได้เรียงเลขนะ
ให้ลุงแนะนำไหม
อะไร24อ่ะ ใช้ทุกตัวเลย
ไม่กำหนดด้วยไงให้ลุงแนะนำไหม ยอมไหมยอมหรือยังเกินแล้วนะเนี่ย เป็นไง โอเคเดี๋ยวจะนานไป นะบอกว่าไง ตัวเลขไม่จำกัดถูกไหม แล้วทำยังไงให้มันได้24ถูกไหม ก็20บวก4ก็ได้ ใช่ไหม14บวก10ก็ได้ ก็ได้24เหมือนกัน
เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
ประมาณนี้แหละ เอาง่ายๆ
เอาง่ายไปนะมันจะยากเกินไป
1บวก2เป็นเท่าไหร่
7 บวก7 14 14เสร็จปุ๊บ14บวก10 24
นั่นแหละโอเค ตบมือทุกคนตบมือ
เมื่อกี้มันมีจำกัดเลขไม่ใช่เหรอ
ฮะ
กดดันหมดเลย
ไม่ได้จำกัดไง
ก็เปลี่ยนไงก็เปลี่ยนไงมันยากเกินไป
เอา
ถ้ามันยากเกินไปก็คือไม่จำกัดเลข
มันยากเกินไป
มาต่อ
คือเวลาอ่ะ เลขประจำกัดคือเวลา10 วินาทีหรือ20 วินาที เอาละ คือได้
ทำอะไรอ่ะ
คือจะคือโจทย์ว่าจะได้ คือได้ 34 1 2
30 บวก 4
3 เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ เอาได้มันยากๆหลักพันไหวไหม อ่า อืม
หลักพันก็ยังไหวใช่ไหม
หลักพันก็ยังไหว
ถ้าหลักพันไหวก็ต่อเลย
โจทย์คือให้ได้1,750
อืม
อ้าว หนึ่งให้เวลา10 20วินะหนึ่ง
ก็เอา1,000ไปบวก700ไปบวก50เอ้ยเท่าไหร่นะ
สอง 1,750
อืม
หนึ่ง
1,750ก็เอา1,000ไปบวก700ไปบวก50
อืม
มันง่ายนะมันต้องเอาคูณอ่ะคูณต้อง
อ่า
ถ้าคูณไหวไหมถ้า
แสดงว่าเริ่มได้แล้วนี่
อืม
เริ่มจับทางนะตรงนั้นแล้ว
อ่า ถ้าเอาคูณล่ะได้ไหม
คูณ
อ่า ถ้าคูณอ่ะ แต่ไม่เอางี้เอาบวกออกเอาเป็น คูณ คูณลบหารนะ
คูณลบหารเนาะ
เออบวกออกบวกมันง่ายเกิน เอาคูณให้ได้ ได้เท่าไหร่ดี
โอเคเอาโจทย์มาเลย
หลักร้อยไหวไหมหลักร้อย
หลักร้อยได้อยู่
หรือว่าหลักสิบ
ร้อยพอ
เออโอเค ได้125
125
หนึ่งให้เวลา15วิหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
10 คูณ 2ได้
เจ็ด เจ็ด แปด เก้า
100 3 คูณ 10ได้30
สามคูณสิบเท่ากับได้30ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวร้อยเท่าไหร่นะ
125
125เอา30เอา10 คูณ 10เท่ากับ100 มีลบพี่ว่าเลขไม่จำกัด
นะ ได้แต่ไม่เอาบวก
แต่ไม่เอาบวกก็
อ่าฮะ
เอา30ไปลบ5เท่ากับ25เอา25ไปบวก100
เออ ไม่มีบวก
อะไรวะ
ไม่มีบวกไม่มีบวก
งง
no no ไม่มีบวก
มีแต่คูณ
130 130 130 130 130
คูณลบหารนะครับผม ไม่มีบวกครับไม่มีบวก
ตอนนี้กำลังคิดอยู่
อ๋อ
เอา
เอา10ไปคูณ13ก็ได้130
นะ
เอา130ไปลบ5เท่ากับ125
สวย
อืมเอาตบมือ
นะครับ
โอ
นี้่
เริ่มได้ละเริ่มได้ละ
สมองเริ่มได้สมองเริ่มได้
นอกจากคณิตศาสตร์แล้วอะไรอีก ที่เป็นวิชาที่ชอบอะ
ไทย
อ่า
ภาษาไทยบ้าบอ
อ่า คอหมูย่างคอหอยพ่อ
<laughs> โอเคทุกคนใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ไปรับหนุ่มน้อย VIP มาเที่ยวหาย่าเที่ยวหาปู่ เที่ยวหาน้อง เที่ยวหาทุกคนในครอบครัว
กัดกันแน่นอนกัดกันน้องแน่นอน
เพราะทุกคนในครอบครัวคิดถึงคิดถึงไม่รู้ว่าเขาคิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงมากมากเลย
กี่บาท
รถเช่าพร้อมคนขับ
กี่บาท
เชียงใหม่ CM ทวินออนทัวร์
กี่บาท
อันนั้นอ่ะ อย่าง VIP นี้ มีทุนเท่าไหร่ตอนนี้
สักบาท
เดี๋ยวจะคุยกันก่อนเนาะ
สักบาทเลย
ตอนนี้ไม่มีสักบาทเลยเหรอ
ไม่มี
แล้วมาถามว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เผื่อมันใช้เงินไง
เข้าฟรี
ฟรี
เข้าฟรีแค่กดไลค์กดแชร์เพจแค่นั้นโอเค
โอเค
อันนี้กล้องมีตรงนี้ <laughs> ลุงก็มองน้องเนาะเมื่อกี้ อยากไปเที่ยวไหนนะถามก่อนอยากไปเที่ยวที่ไหน ฮะ ติ๊กต็อกติ๊กต็อก
ไนท์ซาฟารีน
ไนท์ซาฟารีโอเคเดี๋ยวรอ
โอเค
โอเครอโอเคก็โอเคเนาะ
อืม
bye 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 คนดูกันดิอย่างนี้นี่ bye bye เฮ้ bye bye